สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่ดาแม่นปั๊วะนะคะพี่ดาแม่นปั๊วะจะมาพูดเกี่ยวกับชาวราศีกรกฎนะคะ ประจำปีพศ 2566 ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะพี่ดาขอแชร์คนละ1แชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังจิตกำลังใจให้พี่ดาแม่นปั๊วะด้วยนะ ใครที่แชร์ให้พี่ดาแม่นปั๊วะนะคะ พี่ดาขอกราบงามๆเลย แล้วก็ขอให้รวยรวยรวยทุกคนเลยนะคะ สิ่งที่พี่ดาจะพูดถึงอันดับที่1คือเรื่องเกี่ยวกับการงานนะคะ อันดับที่2คือโชคลาภการเงิน อันดับที่3คือเรื่องความรัก อันดับที่4เรื่องสุขภาพร่างกายว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อันดับที่5พี่ดาจะมาแนะนำเกี่ยวกับการเสริมดวงหรือแก้ดวงว่า เราจะทำหนทางไหนนะคะ แล้วทำให้ชีวิตเราเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานเราทุกสิ่งทุกอย่างเราจะมีคนมาอุปถัมภ์ค้ำชูไหมนะคะ มีคนมาช่วยเหลือเราไหมนะคะ ที่พี่ดาจะพูดถึงอันดับที่1คือเรื่องเกี่ยวกับการงานนะคะ การงานของชาวราศีกรกฎในปีพศ66นี้นะคะ ให้ระวังเกี่ยวกับ ท่านใดที่กำลังจะลงทุนหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ จะทำอะไรนะคะได้นะคะ แต่ให้ระวังเกี่ยวกับ การหักหลังนะคะ หรือทรยศหักหลังในเรื่องเกี่ยวกับการงาน จะทำอะไรขอให้หาข้อมูลหรือว่าศึกษาให้ดีก่อนนะคะ ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่นะ ผู้ใหญ่จะให้คำแนะนำได้ดีมากนะคะ ในเรื่องการงานนะ แล้วก็ใครที่คิดจะเปลี่ยนงานหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้นะคะ ช่วงประมาณต้นปีนะคะ ใจเย็นๆก่อน ถ้าคุณจะคิดเปลี่ยนก็คือต้องมีนาไปแล้วนะคะ คุณจะเปลี่ยนแล้วมีคนช่วยเหลือสนับสนุนคนใกล้ตัวของคุณจะนำพาการงานมาให้นะคะ ให้ใจเย็นนิดนึง นะคะ แล้วต่อมาคือเรื่องเกี่ยวกับโชคลาภการเงิน โชคลาภการเงิน คนนักเสี่ยงคอหวยนะคะ ชอบเสี่ยงโชค ชอบซื้อลอตเตอรี่นะคะ พี่ดาบอกได้เลยว่าโชคลาภ จะมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือสิ่งลี้ลับนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคให้ลาภจากที่ว่าโอ้โหเรากำลังแบบแย่ๆนะคะ อยู่ดีๆก็มีความฝันเข้ามาหรือไปทำบุญตามวัดนะคะ เสี่ยงเซียมซีได้อะไรคุณ ซื้อติดเอาไว้เลยนะคะ เลขนั้นจะเป็นเลขที่นำโชคให้คุณเอง นะคะสำหรับคอหวยนะ หรือให้ซื้อลอตเตอรี่กับผู้หญิงที่อายุน้อยกว่านะคะ นะคะ ต่อมา คนที่ไม่ชอบไม่นักเสี่ยงไม่อะไรเลยนะคะ ถ้าจะเจรจาเรื่องเงินเรื่องทองนะคะ ให้เจรจาคนที่มีอายุน้อยกว่า คนนั้นจะนำโชคมาให้คุณ นะคะ ที่อายุน้อยกว่านะ จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะคะ แต่อายุน้อยกว่าจะให้โชคให้ลาภคุณ แล้วต่อมาเรื่องเกี่ยวกับความรักความรักในปี66ของราศีกรกฎนี้ให้ระวังนิดนึงนะคะ มันเปราะบางมากนะคะ จะพูดเจรจาอะไร ก็รักษาน้ำใจกันนิดนึงนะคะ ใครที่มีคู่อยู่ช่วงนี้กำลังแบบ นัวเนียกันในเรื่องเกี่ยวกับ ให้ระวังมีมือที่3มาเกี่ยวข้องในชีวิตรักด้วย นะคะแล้วก็ ใครที่มีครอบครัว ก็ให้ระวังตรงนี้ให้มากหรือคนที่กำลังคบหาดูใจอาจจะเจอกันแต่ยังเป็นไก่กาอยู่นะคะอย่าเพิ่งตัดสินใจนะใจเย็นๆนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎแล้วต่อมาคือเรื่องสุขภาพร่างกายสุขภาพร่างกายให้ระวังการผ่าตัดนะคนที่มีครอบครัวก็ให้ระวังแฟนหรือสามีผ่าตัดนะคะหรือผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ที่อยู่ในบ้านให้ระวังการผ่าตัดเลยถ้ามีกระแสอะไรก็ มันมีปวดหัวตัวร้อนก็ให้ไปพบแพทย์นะคะแล้วถ้าเราพบแพทย์แล้วสิ่ง ที่ตามมาคือแพทย์จะวินิจฉัยแล้วได้รับการรักษาได้ท่วงทีท่วงเวลานะคะ นะคะแล้วการคือพี่ดาจะสรุปให้เลยว่าสำหรับชาวราศีกรกฎในปี66นี้มีอะไรที่น่าเป็นห่วงไหมถ้าถามนะคะ เรื่องเกี่ยวกับการเงินนี่ก็โอเคนะคะจะมีใครเข้ามาก็คือเรื่องการเงินคุณจะแก้ปัญหาได้เลยแต่ให้ระวังจุดอ่อนคือเรื่องเกี่ยวกับความรักนิดนึงนะคะถ้าคุณรู้จักถ้อยทีถ้อยอาศัยกันทุกอย่างให้ใจเย็นให้มีสตินะคะแล้วคุณจะผ่านพ้นไปได้ดีนะคะแล้วเรื่องการงานก็เหมือนกันการงานของท่านก็คือ ก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาช่วยถ้าเวลาเข้าตาจนจริงๆคุณจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเกื้อหนุนอยู่แล้วเพราะในดวงพื้นดวงของคุณนี่จะเป็นอะไรที่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือแน่นอนไม่ต้องกลัวนะคะเรื่องสุขภาพร่างกายเหมือนกันคุณก็ไม่ต้องตื่นตระหนกตกใจนะคะมันเป็นอะไรก็มีการรักษาได้ก็คือหายไม่ต้องกลัวนะคะ แล้วก็ สิ่งที่พี่ดาจะแนะนำคือการแก้ดวงเสริมดวงนะคะก็คือ1คุณต้องไปทำบุญเกี่ยวกับ การถวายที่ดินด้วยนะคะแล้วก็ ถวายหลอดไฟหรือเติมน้ำมันตะเกียงนะคะ คุณจะมีแสงสว่างให้กับชีวิตนะคะแล้วชีวิตในปี66ของคุณจะรุ่งโรจน์และรุ่งเรืองมากนะคะใครที่กำลังมีศัตรูในที่ทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่คุณก็ไปปล่อยปลาดุกนะคะปลาดุกหน้าเขียงนะคะแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง คุณจะลื่นไหลไปได้ดีมากนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะคลิปหน้าพี่ดาจะมี สิ่งดีๆมานำเสนอนะคะสวัสดีค่ะ